นิทานเรื่องผักแสนอร่อยของขนปุย เรื่อง กุลวรากร เอกอัครากุล ภาพ รัชนี ยังสุข เมื่อถึงเวลาพักกลางวัน กระต่ายน้อยขนปุยและเพื่อนๆ ต่างรีบมาต่อแถวรับถาดอาหารอย่างคึกคัก มื้อเที่ยงวันนี้มีอาหารที่ทำจากผักหลากสีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศสีแดงสดอุดมด้วยวิตามิน ผักกาดขาวต้มสุกรสหวาน หรือแครอทสีส้มที่มีเนื้อกรุบกรอบ แต่ขนปุยก็เลือกกินแต่อาหารอย่างอื่น และเขี่ยผักออกไปไว้ที่ข้างถาด
เอ๋ ทำไมไม่กินผักล่ะขนปุย
เต่าน้อยที่นั่งกินอาหารอยู่ข้างๆ หันมาถาม ฉันไม่ชอบกินผักน่ะ ขนปุยตอบ
ถ้าลองกินดูแล้วอาจจะชอบก็ได้นะ ผักพวกนี้อร่อยมากๆเลย แม่ของฉันยังบอกว่า กินผักแล้วร่างกายแข็งแรง และไม่ท้องผูกอีกด้วย
ลูกลิงพูดชักชวนอย่างห่วงใย แต่ขนปุยก็ยังคงไม่กินผักอยู่ดี เมื่อขนปุยไม่กินผัก ก็มักจะท้องผูกอยู่บ่อยๆ เพราะกินอาหารที่มีกากใยน้อย ทำให้อุจจาระแข็งและขับถ่ายลำบาก ต้องออกแรงเบ่งจนเจ็บก้น อีกทั้งร่างกายยังขาดวิตามินและเกลือแร่ที่ได้จากผัก ขนปุยจึงมีภูมิต้านทานโรคน้อยลงและเป็นหวัดง่าย เต่าน้อยและลูกลิงรู้สึกเป็นห่วงขนปุย จึงช่วยกันคิดหาวิธีให้ขนปุยกินผัก เมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ ลูกลิงชวนเต่าน้อยมาที่บ้าน แล้วช่วยกันทำขนมจากแครอท ซึ่งเป็นผักที่กินง่ายและมีรสหวาน โดยมีคุณแม่ของลูกลิงช่วยสอนวิธีการทำขนม เต่าน้อยและลูกลิงช่วยกันผสมเนย น้ำตาล ไข่ แป้ง และแครอทที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นพวกเขาก็ตักส่วนผสมที่ได้ลงบนถาด คุณแม่ของลูกลิงก็ช่วยนำถาดขนมเข้าเตาอบให้ ในที่สุดก็ออกมาเป็นคุกกี้แครอทแสนอร่อย เมื่อขนปุยลองกินคุกกี้ที่เต่าน้อยและลูกลิงเอามาให้ก็ติดใจจนกินเข้าไปหลายชิ้น เอ๊ะ นี่มันคุกกี้แครอทนี่นา ขนปุยทำหน้าตกใจเมื่อเห็นเนื้อแครอทในคุกกี้
Wow!
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแครอทก็อร่อยเหมือนกัน ขนปุยพูดอย่างประหลาดใจ
ผักอย่างอื่นก็อร่อยเหมือนกันนะขนปุย
เต่าน้อยบอก
ไว้คราวหน้า มาลองกินผักด้วยกันนะจ๊ะ
ลูกลิงพูดชวน ขนปุยตอบตกลงและขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยทำให้เขาเปิดใจลองกินผัก นับจากวันนั้นขนปุยก็ไม่เขี่ยผักในอาหารออกเหมือนที่ผ่านมา และพบว่าผักไม่ได้มีรสชาติแย่อย่างที่คิด พอขนปุยกินผักเป็นประจำ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ขับถ่ายคล่อง และไม่เป็นหวัดง่ายอีกต่อไป ตอนนี้ขนปุยชอบกินผักมากที่สุดเลยล่ะ ใครที่ไม่กินผักลองเปิดใจกินผักดูนะครับ ฝันดีครับ